ร่วมบุญทุกคนเจ้าค่ะขอได้อนุโมทนาด้วยเจ้าค่ะ
ทอง5 บาทนี่ เด่นมาก เด่นกว่าทุกรายการที่พูดมานะ 5 บาท เด่นมาก
แล้วเวลาไปกรุงเทพก็ขอให้มีบุญวาสนาพาผู้ร่วมบุญมาทำเป็นกิโลนะเจ้าค่ะ กิโลกิโลเจ้าค่ะ
หลวงตาก็อยากมีวาสนาหลวงตาอยู่ที่นี่ก็ให้เขาให้ใครใครจะใครมาบริจาคหลวงตาให้มากกว่าลูกศิษย์จะสมชื่อสมนามมาเลยเป็นอาจารย์ของคน ทางนี้ใครได้ทางนู้นก็ได้เพิ่มขึ้นก็เข้าคลังหลวงเราเชื่อ ยากไปเรื่อยทุกวันทุกวัน มีสวยงามข้างนอก สวยงามข้างในมันเรื่องอะไรเอาว่ามากำลังพูดแล้วมีเรื่องมายุ่งมันเป็นยังไงไม่ทราบมันดูหน้าดูหลังอะไรนะนอกจากจะเป็นข้าเนี่ยมาเก่งก้างเวลาเราพูดต่อประชาชนมากๆอย่างนี้ถอยไปก่อนจะมายุ่ง มีอะไรค่อยพูดกัน ดูหน้าดูหลังมั่งสิ เอ๊ะทำไมมันรู้จักกาลเทศะ ในเวลานี้กำลังเทศนาว่าการคนจำนวนเท่าไหร่นี่ดูสิ แล้วยักเข้ามาผู้เดียวมาขวางลำคนนี้ก้างขวางคอของคนทั้งชาติ เราเป็นลูกชาวไทยลูกชาวพุทธลูกศิษย์พระให้ฟังเสียงพระให้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมถ้าจะให้บ้านเมืองเรามีความสงบร่มเย็นผิดตรงไหนแก้ตายแล้วไม่มีใครไปได้ละยศถาบรรดาศักดิ์สูงจดฟ้ามันจะไปไม่ได้นะมันมีแต่ลมปากสมบัติเงินทองก็ของโกยมาเท่าไหร่มันไม่ได้ ปาไปสวรรค์นิพพานปาไปหยุดไปอยู่ที่ไหนหรอกกระดูกมันก็ไปไม่ได้นะมันก็เป็นประชาชนคนทั้งชาตินี่แหละไปเผากันนะเวลานี้ กองสมบัติเงินทองก็ของมันไม่ได้มาเผานะสมบัติอะไรก็ไม่มาเผายศถาบรรดาศักดิ์มันก็ไม่มาเผาทิฏฐิมานะมันก็ไม่มาเผาศพแต่มันจะไปเผาหัวใจคนลงในโลกเท่านั้นแหละความชั่วช้าละมกทั้งหลายให้รีบฟังนะตั้งแต่บัดนี้นะเราช่วยชาติเราช่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มอัดเต็มคำทุกอย่างเราไม่มีอะไรที่จะเป็นข้าศึกต่อชาติในเจตนาของเราเป็นด้วยความเมตตาล้วนๆเราจึงพูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยความผิดถูกชั่วดี เราไม่มีอะไรได้ก็ไม่เสียก็ไม่เสียแพ้เราก็ไม่มีชนะเราก็มีแต่ความเมตตาครอบโลกอยู่เวลานี้เฉพาะอย่างยิ่งเมืองไทยของเรา ผิดถูกชั่วดีประการใดแม้แต่อวัยวะของเราเจ็บตรงไหนมันมีการตรงนั้นแล้วก่อความเดือดร้อนขึ้นแก่เจ้าของ ไม่ว่าจะเจ็บส่วนไหนของอวัยวะนี้คนทั้งชาติความกระทบกระเทือนเป็นเรื่องโรคเรื่องภัยไข้เจ็บโรคร้ายจะด้วยจะทำลายทั้งชาติได้อย่างไม่สงสัยเลยนี่ควรจะรีบแก้ไขดัดแปลงกันอย่าถือแต่ทิฏฐิมานะอวดดีอวดเด่นมันไม่มีอะไรดีนะพวกนี้พวกหมากัดกันเอาดีมาจากไหน ผู้ที่ดีที่ไม่กัดกัน ต้องฟังเสียงซึ่งกันและกัน ประชุมเข้ามาที่ประชาชนเขายกยอหรือว่า เขาหยอดบัตรหยอดเบอร์ให้ก็เพื่อหาคนดีเพื่อเป็นที่มงคลอุ้มชาติบ้านเมืองแล้วเขาไม่ได้ เบื่อบัตรเข้าไปให้เป็นหมากัดกันชิงดีชิงเด่นชิงดีชิงเด่นและชิงชั่วชิงความลามกต่างหากนะมันไม่ได้มีความดีความดีอยู่ในวงหมากัดกัน มันมีแต่นรกอเวจีเขาคนทั้งชาตินะแต่ก็จะกระจายไปเลยให้รีบฟังจะต้องระบาดนี้นะอย่าให้มันเป็นไปในชาติไทยของเราเป็นชาติชาวพุทธอะไรๆให้รีบปรับปรุงแก้ไขกันใหญ่เท่าไหร่ก็ตามเธอไม่ มัน ไม่เหนือกรรมไปเลยนะดีต้องดีชั่วต้องชั่วตลอดเวลาไม่มีอะไรเหนือกรรมไปเลยอย่าอวดดีกว่ากรรมถ้ายังไม่จมทั้งเป็นจมทั้งเป็นตัวส่วนร้อนก็คือชาติไทยของเราจะเป็นไฟนะต่างคนต่างไม่รบไม่ลงรอยกันนั้นก็ฟาดกันนะสิ นี่แหละเรื่องหมากัดกันแบบนี้ไม่ใช่ศาสนาพุทธนะศาสนาหมากัดกันแบบนี้อย่านำมาใช้ในเมืองไทยของเราซึ่งเป็นลูกชาวพุทธมานานแสนนานเวลานี้ทำประกาศกล้องให้พี่น้องหลายทราบอยู่ เพื่ออะไรฟังที่นะ เราหาอะไรทุกวันเนี่ย หาทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อพี่น้องชาวไทยตลอดถึงอบรมทางด้านจิตใจให้รู้จักดีจักชั่วผิดถูกแก้ไขดัดแปลงกันไปเราเป็นมนุษย์ ชาติมนุษย์นี่มันไม่เหมือนชาติสัตว์เร็วกว่าสัตว์สู้สัตว์ไม่ได้สัตว์เขาอยู่ตัวเดียวก็ได้เช่นแมวเนี่ย เขาอยู่ตัวเดียวเสือเขาก็ชอบอยู่ตัวเดียวของเขานอกไปจับเขามาขังจากกันนั้นลำพังเขาอยู่ตัวเดียวแต่มนุษย์นี่อยู่คนเดียวไม่ได้นะต้องวิ่งหาหมู่หาเพื่อนไม่ได้ที่สุดฟาดไอ้ตูบมาเป็นเพื่อน นอนกับไอ้ตูบหมาไอ้ตูบเข้าใจไหมล่ะ นั่นน่ะ มันขี้ขลาดบาดกลัวแล้วมันมาอยู่ด้วยกันมันกัดปัญหาอะไร มันสมแล้วหรือเจตนาที่ว่าเป็นคนขี้ขลาดหาเพื่อนหาฝูงแล้วทำไมจึงต้องมากัดกันในวง ชาติไทยของเราซึ่งเป็นชาวพุทธอย่างนี้เสียมากที่สุดนะเมืองนอกเขาจะดูถูกเหยียดหยามชี้หน้าชี้ตาหาศักดิ์ศรีดีงามไม่ได้คือเมืองไทยเรา แล้วก็มากัดกันเหมือนหมาคำว่าอวดพีพิงดีอวดดีอวดเด่นมันไม่มีใครดีละไอ้พวกหมาเนี่ยเมื่อจากคนที่เขาเป็นมีสมบัติผู้ดีเขาตลดสังเวชเขาก็ชี้หน้าเราทั้งนั้นแหละ เราจะให้เขาชี้หน้าหรือเมืองไทยของเรา ฟังให้ดีทุกคนทุกคนนะเรานี่สลดสังเวชเต็มทนแล้วนะเราสอนโลกนี้เรื่องความสะอาดสุดยอดแล้วในหัวใจของเราก็มีกิเลสแม้ไม่ถือสายเขาแทรกเลยเราประกาศตัวแล้วเราอย่างป้างๆว่าหัวใจนี่มันสว่างจ้าครอบโลกธาตุนำมาสอนพี่น้องชาวไทยเรามันทำไมมันถึงมันอาภัพทางไหนอาภัพฟังที่ไหน ทำไมอาภัพนะเราสอนเต็มเหนียวแล้วไม่ได้ก็ปล่อยเท่านั้นเองให้มาจมกันไป มันก็มีเท่านั้นนะไอ้เราที่จะได้จะเสียจากการช่วยพี่น้องชาวไทยนี่เพราะพี่น้องชาวไทยได้รับความกระทบเสียกระเทือนเกิดความเดือดร้อนเสียหายไปเราไม่เสียหายระบงกง หัวใจของเราเต็มเปี่ยมด้วยธรรมล้วนๆแล้วไม่มีอะไรเราสอนด้วยความเมตตาขอให้ฟังถ้าเราเป็นลูกชาวพุทธทุกคนทุกคน สมว่าเป็นลูกชาวพุทธทั้งชาติไทยของเรา ทำไมมันจึงจะกลายเป็นชาวผีกันในสมัยปัจจุบันนี้มีอย่างนี้พุทธศาสนาก็คงตั้งคงมาทำไมจึงลุกลามแล้วหนาเรื่องที่ความโลภมันโลภไปแล้วหนามันจะไม่ตายเหรือ พิจารณาที่ทิฏฐิมานะมันถือไปสักขนาดไหนมันเผากันมาตลอดด้วยทิฏฐิมานะนะถ้าทำแล้วไม่เผามันอยู่ทิฏฐิมานะยอมรับกันด้วยเหตุด้วยผลนี่เรียกว่าธรรมนี่เมื่อไรจะยอมรับกันได้ พวกเรานะให้เราแก้ไขตัวเองแต่ละคนละคนนะ มันดูไม่ได้นะเวลานี้นะในเมืองไทยเหล่านี้ทั้งเนื้อพระก็มีเนื้อเณรก็มี ลงมาตั้งแต่เนื้อพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกอยู่ในวงพุทธศาสนาอย่ามากินเลี้ยงกันนะ ถ้ามาอยากต้มทั้งเป็นจมทั้งเป็นอย่าท้าทายพระพุทธเจ้าอย่าท้าทายธรรมเราตัวเท่าหนูเนี่ยไปท้าทายธรรมได้ยังไงคำว่าธรรมนี่ก็เป็นหลักใหญ่ที่สุดหลักของกรรมออกมาจากธรรมทั้งนั้นให้ว่ากันรีบตั้งอกตั้งใจตั้งแต่บัดนี้นะฟังนะวันนี้พูดตรงนี้ซะก่อนเนี่ย เอายุติไปแล้วก่อน นี่ให้น้ำหรืออะไรก็ไม่รู้นั่นเนี่ย แต่ลงเวทีเรื่องไม่ลงไม่รู้นะ ให้น้ำหรือยังไม่ให้น้ำก็ไม่รู้แล้วยังจะต่อยอีกก็ไม่รู้นะ มันโมโหอ่ะ มันตามีหูมีใจมีทุกคนมันทำไมไม่คิดสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่โลกแก่เรา มันไปคิดหาอะไรไฟเผาโลกนะมันคิดหาอะไรนี่ขึ้นสองแล้วนะ มันน่าสลดสังเวชนั้นเราดูจริงๆนี่นะเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครผิดถูกอะไรเราไม่มีใครจะมาฆ่ามาฟันมาแกงเราแกงไปที่อยากแกงก็แกงที่เราไม่สนใจยิ่งกว่าเรื่องธรรมถ้าทำแล้วมอบเลย เรื่องชีวิตจิตใจมันตายได้ด้วยกันทุกคนแล้วมันมีหนักมีเบากับมันนะสิ่งที่เราหนักมากคือหัวใจ ของประชาชนชาวพุทธเรากับธรรมขอให้กลมกลืนกันจะได้มีความสงบร่มเย็นนะถ้าทำห่างเหินก็จากใจแล้วไม่มีธรรมมีแต่กิเลสเป็นไฟแล้วเผากันแหลกนะชาติไทยของเรานี่เผากันได้แหลกจริงๆต่างคนไม่ลงกันแล้วมีกี่คนก็ต่อยกันเหมือนนักมวยก็ขึ้นบนเวทีสองคนนั้นฟัดกันเห็นไหมล่ะ แล้วคนเขาดูมวยเขายังดูด้วยความเฮฮาบ้างแต่ให้คนเมืองนอกเมืองนาที่ไหนมาดูเมืองเรานี่เขาดูไม่ได้นะเมืองไทยเรา กัดกันเมืองไทยเราลบราฆ่าฟันกันด้วยแจ้งอำนาจบาทหลวงซึ่งกันและกันนี้ดูไม่ได้นะอย่าให้เมืองนอกเขาได้เห็นได้ดูถูกอย่าหยามเวลานี้เขาก็เอื่อมละอาแล้วนะกับเมืองไทยเราตัวเท่าหนูนี่ทิฏฐิมานะมันจดฟ้าจดฟ้าหน่อยมันจะมากัดกันเรียนวิชาเตรียมพร้อมที่จะกัดกันเวลานี้นะ เนี่ยฟังให้ดี ให้ระงับนะดิ่งนี้อย่าให้มีในวงชาติไทยของเรา งอมันขายหน้าเสียเหลือเกินนะไม่มีอะไรขายยิ่งกว่าชาติไทยของเราไม่มีอะไรเป็นสง่าราศีแก่ชาติไทยของเราที่เรียนวิชาหมากัดกันให้เขาดูนะ เอาละนี่ยกที่สองพอ วางนั่นแหละ โอ้ยน้ำนี่ ไอ้น้ำถึงจะเป็นหน้าหนาวก็ตามนะเวลาเราฉันเรามักจะฉันน้ำเย็นเสมอน้ำในนี้ไม่ใช่น้ำเย็น เป็นน้ำร้อน ขัดกัน ภายนอกเราห่มผ้าภายใน เราฉันน้ำเย็นฟาดน้ำแข็งก็ไปด้วยนี่ภายในมันไม่ได้เหมือนกันนะ ภายนอกหาผ้าห่มภายในหาน้ำแข็ง มาแช่ให้เย็น นั่นแหละมันจะ9 โมงแล้วยังมาถึงไหนเลยเนี่ย
น้ำเย็นก็พอ
นะ
น้ำเย็น
มาน้ำเย็นมาค่อยชั่วหน่อยน้ำเย็นนี่ดี นี่ดูเอานี่ พวกบ้าเนี่ยมันไปหาแก้วหา อะไรตัวอะไรนี่กว้านมานี่กว่าจะได้แก้วมาหลวงตาฉันอิ่มแล้วไปนอนได้5 ครอกคอกคอก ยังหาแก้วไม่เจอที่จะมาลินน้ำ พวกบ้ากังวล บ้าเห่อเหิมว่ะ โอ้ยจริงๆนะเราดูที่ไหนจนจะดูไม่ได้นะทำจับนี่มันจะดูไม่ได้จริงๆนะทนดูเอานะ เรื่องการอยู่การกินการใช้การสอยมีแต่กิเลสแห่หน้าแห่หลังทำความพอดีไม่มีนี่แหละที่ดูไม่ได้นะ ไม่ว่าการอยู่การกินการใช้การสอยการหลับการนอนการแต่งเนื้อแต่งตัวมีแต่กิเลส ธรรมเนียมมีแต่ขนบธรรมเนียมเห่อเหิมทั้งนั้นนะ ไม่ได้มีขนบธรรมเนียมมาดีงาม แห่งธรรมของชาติไทยเราติดกิริยามารยาทจิตใจของชาวพุทธเราณเวลานี้นะมองไปไหนมีแต่ความเห่อเหิมเป็นบ้ากันทั้งโลกทั้งสงสารนะ นี่แหละ ไอ้กิริยาของกิเลสออกสนามดูตามผู้ตามคนตามสัตว์ อยู่ในบ้านสัตว์ก็ต้องตกแต่งให้มันนะ มันไม่สนใจแล้วหมาไอ้พวกสัตว์ในบ้านแต่เจ้าของมันประดับท่านั่นประดับท่านี่เอาอะไรแขวนคอมันพลุงพลังถ้าเราเป็นหมาเราจะไล่กัดมันหลงทิศไปเลย มันจนกระทั่งหมารำคาญพวกนี้นะ ความกังวลวุ่นวายความเห่อเหิมกัน จนกระทั่งถึงหมารำคาญไปแต่งเนื้อแต่งตัวให้หมา หมามันอยู่ดีๆเกิดมาแต่พ่อแต่แม่ไม่เคยนุ่งผ้า แล้วก็ไปนุ่งผ้านุ่งกางเกงให้มันใส่หมวกแก๊ปให้มันโอ้ยมันน่าทุเรศนะพวกบ้า นี่กี่กัน นะ พอเอาได้มาแล้วเนี่ยนี่กันนี่กันสำคัญเนี่ยโธ่นี่หรือกันเทศที่เทศแต่ตะกี้เนี่ย นะ ได้กันเทศมาแล้วเนี่ย เอาละพอใจ ไปพอใจ มา แล้วจะให้พอมันสายนะโอ้ นี่อันนี้ก็ยังไม่ได้อ่าน
พูดกับเขา อะไร
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนิรัก